สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน EP ที่ 652 ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือดูโฆษณาแบบไม่ข้ามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กันด้วยนะครับ
ระเบิดเบี้ยหาทางขึ้นนะจ๊ะ ไล่ม้าไปก่อนยืนดีเกินไปแล้ว
ตรึงกำลังคลองเรือเอาไว้ ทิมแลกเม็ด ไล่โคนยึดตำแหน่งจ้า
ต่อแลกละลายตัวหมาก ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า เบี้ยฟรีหวานหวาน มารับชมเกมกระดานที่2กันต่อครับ เรือวางเสริมเกมรบ
บุกขึ้นไปไม่มีถอย ปูเบี้ยคู่ขึ้นไปนะจ๊ะ หมาจ้องรุกฆาตเรือ
หลบตากดหน่อยจ้าเกรงใจ
หาช่องทางตีด้านขวาบ้าง
ทิ่มเบี้ยสูงริมยึดพื้นที่ เบี้ยฟรีหวานหวาน
โคนเดินหน้าบุกบ้าง
เบี้ยฟรีหวานหวาน เรือเล็กควรออกจากฝั่ง ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า รุกเอาทีเดินก่อน หลบตากดก่อนจ้าหวัดเสียว
เปิดเส้นทางให้ขุนขึ้น ดูแล้วขึ้นไปไม่ปลอดภัย
รุกเอาทีเดินก่อน
ม้าฟรีหวานเจี๊ยบ
ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ